สวัสดีครับ เจอกันที่แล้วนะครับบ่อญ้อนนครพนมนะครับ ตลาดเจริญทรัพย์ อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีนะครับ ออกมาซื้อข้าวอย่างเคยนะครับ ไปเลยครับก้าวข้างในเลยนะครับ ก้าวเลยนะครับ ซึ่งเป็นตลาดเล็กๆนะครับ ชุมชนของชาวบ้านในละแวกนี้แหละครับ
ทำไมต้องถ่ายรูปอะไรเหรอ โอ้ ว่าไปเอาเด้อ
ปลาช่อนนะปลาช่อนปลาช่อนนะสวยนั่นแหละนั่นแหละ สวยๆเลยปูดองด้วยนะ เอาเอาไหนตัวนั้นกันดูสิตัวไหนดีกว่านี่น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า ตัวเล็กอะเนื้อมันนุ่ม
เอาอย่าไปลดเลยเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าไม่ไม่นั่นหรอกเออเอาแต่
เนื้อมันนุ่มเนื้อมันนุ่ม เอาปูดองมาดูสิปูดองกับตัวที่
เออ เลือกเอา
อ่าเอาตัวตัวเล็กกับตัวแน่นๆนี่นี่ตัวนี้ตัวตัวผู้ อ่า อ่าครับ
แล้วอะไรอีกจ๊ะเผือกไหม
ปูดอง
เนี่ยเผือกอร่อยเอาไป
ฮะเออปลูกเองเหรอ
เผือกปลูกเองจ้ะ
โอ้นี่ เออมันแน่นนะเนี่ย
เผือกปลูกเองอร่อยเอาไปต้ม
อร่อยเลยนะในนี้แหละ
จ้ะต้มต้มพอเดือดพักนึงพอมันแตกๆหน่อยๆก็ปรุงเลยอร่อย
เหรอ
เออเดือดพักเดียวนะพอมันแตกพิวๆเนี่ยก็ปรุงเลย
เหรอ
นี่เวลาต้มล้างให้สะอาดแล้วก็เอาเกลือใส่
เอาเกลือใส่ด้วย
เออไม่ต้องเอาออก
อ๋อสุดยอดสูตรใหม่สูตรใหม่
หนังไม่ต้องเอาออกเปลือกจ้ะเขาเรียกเปลือกมัน
อ๋อดีเลยดีเลย
อันนี้สามห้า
ได้เลย
เอาอันไหนครับเอาอะไรมาก
ได้เผือกด้วยนะครับเผือกของชาวบ้านเองนะครับ
วางไหมแล้วเอาปลาเค็มทอดอีกไหม
ปลูกเองนะครับเผือกนี้นะครับ
โอเค
นี่นะครับ
เดี๋ยวนี้
ได้ครับ
สามห้านี่หนูปลา
หนึ่งรายการแล้วนะครับหนึ่งรายการแล้วนะครับ
อันนี้สามสิบใช่ไหมเดี๋ยวคิดใหม่นะเจ็ดห้าบวก
ลูกช่อนมีแต่ตัวสวยๆแล้วปูดองขึ้นไปดูหน่อย
บวก
นี่ไงปูดองสวย
อ่า
ร้อยสี่สิบเนาะ
อ่าได้แล้วครับยกที่หนึ่งได้เลยนะครับ
ถ่ายรูปบอกให้รู้
ตลาดเล็กๆแต่ของกินมีเยอะนะครับ
ฟักทองเอาไหมเนี่ยมัดขึ้นมา
เป็นตลาดชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
มาเต็มเลย จ้าขอบใจ
อ้าวได้แล้วครับเดินต่อเลยนะครับ
ขอบใจมากๆนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆนี่บางเทียมทอดอร่อยไม่เอาสัก
ครับ
ยี่สิบห้าบาทเออยี่สิบห้าบาทเองเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินดูก่อนครับขอเดินดูก่อน
เดี๋ยวมาเอานะอร่อยมากระดิ่งหน่อย
ครับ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  ครับผมได้ครับ
กล้วยละหวานเดียวไม่เอา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา
เนี่ยกล้วยหวานเดียวแล้ว
เดินต่อเลยครับ
แล้วกล้วยไม่ซื้อไปกินกันมั้ง
ครับ
หอยอะไรคะคุณป้า ถุงเท่าไหร่คะ
หอยหอยเชอรี่ เออสวยนะเอาสักถุงไปกินดิ หอยเชอรี่มีอะไรด้วยมีอันนี้อะไร
ค่ะนี่ขายยังไงคะ
อันนี้ในสวนเองเลยครับ
อันนี้ขายยังไง
นี่สวยๆนะเนี่ย
ห้าบาท
เพราะว่ามันมีลูกเล็กปนด้วยนะแบบนี้แหละ นี่นี่นี่สวยสวยสวยเอาเลย ข่าตะไคร้มียัง
ขายยังไงนะคะ
ข่าตะไคร้มียัง
ขีดละห้า
เราที่เอา ได้แล้วครับผักนะครับ เพิ่งจะเข้ามานะครับ ก้าวแรกเลยนะครับ มันเก็บเก็บได้นานขาแบบนี้นะอ่อนมากเกินไปมันเก็บ อืม ได้แล้วครับ วันนี้อาหารเยอะนะครับตลาดเล็กอาหารเยอะนะครับ
ขายกบหน่อยนี่
หืมกบนี่ขายยังไงครับ
ไม่เอาดีกว่ามั้งจะเอาไปเอาปลาอยู่
อ๋อเดี๋ยวดูดูปลาก่อนเนาะ
เอาปลาก่อน
ดูปลาก่อน มีทั้งกบมีทั้งปูปลานะครับตลาดเล็กๆนะครับมีหมดเลยนะครับ ไปเลยครับเดินต่อเลยนะครับ อ่าก้าวเลยครับ มาอีกมุมนี้นะครับใบมะกรูดนะครับ หน่อไม้ไม่มีแล้ววันนี้มีแต่มีแต่ใบเนี้ย
ต้มต้มใส่น้ำตาลไหมคะ
อ่ะเอาแต่นั้นแหละไม่มีไม่หน่อไม้ไม่มี
ขี้เหล็กต้ม
เด็กต้มนะครับไม่ต้องเสียเวลาครับได้เลยนะครับ เนี่ย
ขายยังไงคะ เอานี่ไปเลยไหม
อ่าเอานี่ไปเลยมันหาไม่ได้ เดินแป๊บเดียวนะครับจะครบเลยครับ พลิกกลับมาด้านนี้นะครับ นี่ก็จะมีสะเดานะครับ
คุณจะกินไหม
ฮะ
สะเดากินเป็นไหม
เอาเอาต้นหอมหอมใบเนี่ยหอมใบ
นี่ขายยังไงคะกำละห้าบาท
หอมใบเอา สองกำอันนี้ โอ้ครับ เอาตัวนี้ด้วยเอา
เอาตัวไหน
เอาผักเอาตัวนั้นตัวนั้นเลย อ่า อืม ผักสดๆนะครับของชาวบ้านชาวบ้านนะครับ อ่าได้เลยใส่เลย
ใช่ไหมคะ
ตลาดเล็กๆนะครับแต่ของเยอะนะครับ ฮะ เอาเลย มัน มันผักมันใบเล็กมันอ่อนนะถ้าใบใหญ่มันไม่
เอาหมดก็ได้ค่ะ
อ่าอ่าเอาไปลวกได้เอาไปลวกแล้วก็เอาไป อันนี้ อ่า ยังไปครึ่งตลาดเลยนะครับ อ้าวได้แล้วครับเดินต่อนะครับไปเลยครับ เพชรอ่ะจัดเลย เผื่อไว้ <laughs> ได้แล้วครับเห็ดครับเห็ดสดนะครับ นะครับ เก็บมาจากฟาร์มใหม่ๆนะครับ
ไหมถูกไหม
หืมเอาไหมล่ะ
ขายยังไงคะ ตะกร้าละยี่สิบ อันนี้เห็ดนี่ปลูกเองไหมคะ
ที่ไหน ฮะ
สองอันเนาะเอาไว้ไปแกงเนาะ
อ่า เอาสองอันเดี๋ยวจะกินไม่ทันเอาสองอันอ่า ได้แล้วครับได้เห็ดอีกแล้วนะครับ อ้าวได้แล้วครับอ่ะโอเค เดินต่อเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ปิดด้านนอกนะครับ ปลาดุกนานะครับอย่างนี้นะครับ
ปลานานะพี่
ปลานาปลานา
ปลานาด้วย ปลานาปลานา
แล้วก็เอาปลาดุกปนเข้าไป
เดี๋ยวพี่ก็เลือกปลานี้ก่อนนะ
เห็นไหมเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยกินดี เนื้อมันไม่ไม่ไม่เหนียว
อะไรตัวปลาช่อนนี้เหรอ ปลาดุกอุยพี่ปลาดุกอุย ปลาดุกอุยจะไม่กัดหัว
ใส่ อ่า
ชอบกินเขาเรียกอะไรซุปมะเขือ ซุปมะเขือ ใช่ ชอบกินแต่ทำไม่เป็น แต่ไอ้ซุปมะเขือก็ตาใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใส่ไอ้เนี่ยใส่ก็ใส่มะนาวนิดหน่อยให้มันแบบรสชาติเปรี้ยวนิด
เหรอมะนาวนิดหน่อยเหรอ
ใช่ให้มันรสชาติสามรสไงพี่
อ๋อ อ๋อจะได้สามรส
ใช่มันจะออกมันจะออกเผ็ด
กลมเกินกันเลย ถ้าคนอีสานเขาจะไม่ใส่เปรี้ยวเลยจ้ะน้ำปลาร้าอย่างเดียว
ถ้าคนภาคกลางเขาจะ
มันไม่ครบ
มันจะใส่เขาจะใส่น้ำไอ้นี่น้ำมะนาวนิดนึงเขาไม่ใส่เยอะไม่ใส่เยอะ
อ่า ได้การได้ที่ ได้สูตรใหม่แล้วได้สูตรใหม่แล้ว
ยังพี่มันเบา
เอาเลยมันตัวเล็กมันจะเยอะเลย
เยอะมันเบา
โลกกว่าก็ได้
ได้ปลาสดพี่หนูรับประกัน หวานขึ้นมาแล้วหนูก็ทำเลย
อันนี้ปลาดุกนะครับอย่าลืมนะปลาดุกนะครับ
จะขายวันต่อวันไง อ๋อ ก็หมดไม่มานานแล้วนะตลาดนี้
ปลาดุกตัวเล็กนะครับปลาดุก ปลาดุกนานะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย
อาหารดีแล้ววันนี้ พี่ปลาหนูสดมันเบาอ่ะ สบายอย่างเดียว
โอ้โหไก่นะครับ ไปแล้วนะครับใกล้จะครบแล้วนะครับ ทั้งกบทั้งปลานะครับวันนี้นะครับ อ่าได้แล้วนะครับเดินต่อเลยนะครับ ใกล้จะพอแล้วนะครับ เดินมาอีกหน่อยก็เจออีกแล้วนะครับ มะละกอบ้านนะครับชาวบ้านนะครับ อ่าเดินต่อเลยครับ คิดว่าจะพอแล้วละครับ อันนี้ยังไม่ได้ราคาตะไคร้ยังไม่ได้ใช่ไหม เหลืออะไร ฮะ
อันนี้ก็สิบใช่ไหมคะ
ชะอมนะครับ หาหน่อไม้ไม่ได้นะครับวันนี้
จะเอามะเขือไปใส่
เดี๋ยวไปหาข้างหน้า อ่าถ้าที่จะก็ไป ยังขาดอะไรอีกพริกเอาหรือยังพริกเอาแล้ว อ่าโอเค ได้แล้วครับน่าจะพอแล้วครับเยอะแล้วนะครับ อ่าไป อ่าเดินต่อครับ
อะไรคะ
อืมอยากได้ก็เอา แถมท้ายรายการแล้วนะครับนี่ครับตัวอย่างนะครับเต็มอยู่นี่นะครับ น่าจะพอแล้วนะครับ เอาที ผักนะครับ ได้แล้วนะครับครบแล้วนะครับ อ่ะเอาเลย ไม่ดองนะครับแถมท้ายรายการนะครับ
เอาไปสามขวดห้าสิบไหมคะ แตงสิบบาทนะเหลือไหม
อ่าได้แล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับออกได้เลยนะครับ เลยครับ พอแล้วนะครับ ได้เยอะแล้วนะครับเต็มมือแล้วนะครับวันนี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ